วันนี้วันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ วันนี้ทางภาคเหนือมีอากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ อากาศในช่วงเช้าและตอนกลางคืนจะเย็นสบาย การเดินทางหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ค่อนข้างจะสะดวก แต่ก็จะมีบางพื้นที่ที่ฝนฟ้าคะนองประมาณ 30% นะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพอากาศมากที่สุดเลยในวันนี้ เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส และยังมีเรื่องของลมแรงพัดตลอดวัน ควรเตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเอาไว้เลยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของภาคนี้อยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส แต่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสเลยนะครับ อันนี้เริ่มหนาวแล้ว มาที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ทั้ง 3 พื้นที่นี้ยังคงมีเมฆมาก และก็มีโอกาสที่ฝนจะตกหนักสูงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ประชาชนยังคงต้องเผชิญกับฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักในทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืน อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสครับ มาที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ โดยเฉพาะกับภาคใต้ตอนบนที่มีฝนตกตลอดวัน และสำหรับคลื่นลมทะเลในวันนี้นะครับ ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยก็มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็อาจจะสูงเกิน 2 เมตรนะครับ ชาวเดินเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองด้วย ขณะนี้พายุโซนร้อนฟงวองอยู่ที่แถวภาคตะวันออกของเกาะไต้หวัน และกำลังเดินทางไปที่จังหวัดโอกินาวาของประเทศญี่ปุ่น ก็ยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยหรอกนะครับ แต่สำหรับผู้ที่วางแผนกำลังเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น หรือบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ควรจะเตรียมวางแผนให้ดี ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พกร่มติดตัวไว้หน่อย และใครที่ต้องการซักผ้าตากผ้าก็ตรวจสอบสภาพอากาศบริเวณดังกล่าวให้ดีๆนะครั